สิ่งที่มีค่าที่สุดเมื่อคุณตื่นตอนเช้านั่นก็คืออารมณ์ของตัวเราเอง ตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมาให้คุณใส่คุณค่าในอารมณ์ของตัวเราเองให้มากที่สุด ใส่ใจในความคิดความรู้สึก เพราะถ้าคุณตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมา คุณมีอารมณ์ดีพลังงานที่ดี คุณก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาหาตัวเรา และวันทั้งวันคุณก็จะมีความรู้สึกดีๆ แต่ถ้าวันไหนคุณลองสังเกต ตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกหงุดหงิดเครียดกังวลสงสัย วันทั้งวันคุณก็จะรู้สึกเครียดไปตลอดทั้งวัน เพราะฉะนั้นตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมา คุณต้องหวงแหนอารมณ์นี้ อารมณ์ที่มีค่าของคุณให้มีความสุขประหนึ่งทองคำที่อยู่ในตัวตนของคุณ เพราะอารมณ์ก็เท่ากับอนาคตที่คุณสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ให้คุณสำเร็จตามที่คุณต้องการได้ วันนี้ใส่ใจอารมณ์ของตัวเองในทุกๆวัน เพื่อให้เจอแต่สิ่งที่ดี เป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม โค้ชนุชสวัสดีค่ะ